นี่เนาะครับเนาะ ที่เฮาเลือกแล้ว โอ้ ลวกก่อนนะครับ ลวกแล้วเฮามาเลือกทีหลังนะครับ เลือกเอาพวกใบไม้ พวกเศษอันนี้ออกนะครับผม แล้วก็เขียดที่เฮาอันนี้เนาะ นี่เขียดจิกจังซี่ก็กินได้ครับ นี่เขียดจิก เนี่ย เขียดจิกเนาะ เขียดจิกที่มันอยู่ตามห้วยตามหนองอะพี่น้อง นะครับ นี่คือผลประกอบการจากเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปงมมืดหากันนะครับ เขียดบักแอครับพี่น้อง นี่ล่ะเขียดบักแอครับ นักร้องตัวน้อยๆ แต่ว่านักร้อง โอ้ย ฮ้องดังจังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ผมพาเคยไปไต่ไปจับนะครับ โอเคครับเนาะ เดี๋ยวเราสิทำการเลือกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับความมืดครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาซ่อนเขียดครับ เปิดคลิปกับเปิดบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาหาซ่อนเขียดครับ กะมื้อนี้ก็คืออยากกินต้มเขียดพี่น้อง ก็เลยมา พากันมาครับ มากับเซียนเก่าครับ เซียนปิงคือเก่านะครับ ที่ว่าลงห้วยลงหนองกันนะครับผม
เทพเจ้า
เทพเจ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยเนาะ เซียนเพิ่นนะครับ กะซ่อนได้บาทสองแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ว่าผลประกอบการเขาจะเป็นจังได เดี๋ยวเปิดน้ำความมืดนะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้ายังพ้อหน้ากันเด้อ อย่าว่ากันครับ ครับผมพี่น้อง คือผลประกอบการครับ
ใบไม้
ใบยางเต็มเอเลยพี่น้อง
โอ้ แค่นี้ละ เฮ้ย
ซ่อนในป่ายางครับ ซ่อนในป่ายาง พี่น้องครับ มันก็ชูลูกฮุกเนี่ย
ได้ยินแต่เขาว่า
ซ่อนในป่ายางเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผม หาอยู่หากินแบบบ้าน
ๆ บ้านโพด
ตามสไตล์ครับ ตามสไตล์ หม่นป่าหม่นดงคือเก่าครับผม
ได้ลุ้นว่าแม่นเอาเนาะ
เบิ่งผลประกอบการนะครับ กำลังเอาขี้เหนียวอยู่ครับพี่น้อง เขียดน้อย เขียดบักแอนะครับพี่น้อง บางคนอาจจะบ่เข้าใจเนาะว่าผมซ่อนเขียดหยังเนาะ เป็นเขียดน้อย เขียดบักแอครับผม ที่ผมนำเสนอไปคลิปก่อนๆ นะครับ
โอ้ ลุ้นแฮงเว้ย
วิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ
ได้ลุ้นแฮงเว้ย ใบตอง บ่เป็นเฮาเหยาะเนาะ
เบิดเมืองมัน บ่แม่นเอายอปลาโลด
บ่มีได้เหยาะเขียดนะ เฮาก็เห็นเขาเหยาะเขียดเด้ ว่าไป
นี่แหละครับ
เอา
นั่นแหละครับ
เหยาะเขียดว่ะ
เห็นโตยังครับพี่น้อง
โอ้ เขียดน้อยตัวซ้ำสั่ง
นี่ครับ เดี๋ยวเศร้ามันเบิดก่อนพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ จัง
โอ้
มีแต่โตเขียดน้อยนะพี่น้อง นี่เขียดบักแอครับ
ซ้ำสั่ง คนที่เซามันออกจากกล้วยออกจาก
นั่นแหละครับผม
โอ้โห เขียดดู
โตเขียดพี่น้อง
ลูกพี่เลาะ ลูกพี่เลาะ กดหมากกะลิงอยู่บ่
พี่น้อง นี่แหละครับ โตเขียด จังๆ เลยพี่น้องเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นกันต่อไปครับ ครับพี่น้องครับ ตัวนี้นายพรานเพิ่งย่างมากแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง คือเขียดบักแอ นี่ นี่ครับ ที่สอนกันอยู่ครับ แต่ว่าสอนในป่ายางพี่น้อง ครับ นายพรานเพิ่งย่างมากแล้วครับผม เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้อุปกรณ์นะครับเนาะ เดี๋ยวให้ผมสิให้เบิ่งอุปกรณ์ นี่ครับคืออุปกรณ์ครับนี่ แพขะแยงมัดใส่ไม้ไผ่ครับ แล้วก็ใส่ลูกแหครับนี่ นี่แหละครับคืออุปกรณ์ครับผม นะครับ เพิ่นย่างไปแล้วครับ ลากครับ ลากไป พอเขาลากไปมันก็สิกระโดดใส่เนาะพี่น้องเนาะ โดดใส่แพเขานะครับ นะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ ลากไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แต่ว่าให้จับทีละโตพี่น้องเอ้ย แสนลำบากลำบนผมบ่ใช่สิได้
กำลัง
นี่นะครับ นายพรานเพิ่นย่างลาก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 ไป เห็ดปวกคือสิบ่ออกดอก เห็ดผีเบี้ย อ้าว บ่แม่นเห็ดผีเบื่อนี่ครับ เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงนี่ เห็ดเผิงออกแล้วครับ เห็ดเผิงครับ ไปครับ ให้เบิ่งกันต่อ คลิปนี้เบิ่งกันไปยาวๆ ครับ เรียวๆ กับความมืด <laughs> บ่ต้องไปซีเรียสหยังมากมายพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบหมู่เฮานี่ ส่วนหน่อยครับ สิได้ซื้อกับเขาวเนาะ อยู่บ้านเนาะ หาอยู่หากินแบบนี้ทีละ อาหารตามฤดูกาลครับ ฮอดยามฝนเฮาก็ใส่เบ็ด ฮอดยามนี้เฮาก็หาซ่อนเขียด จับเขียดครับ นี่ครับ นายพรานเพิ่นย่างมาพี่น้อง นี่ครับ ลาก ลากแบบสแลดในร่องยางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จวดไปครับบัดนี้ สนุกสนานนะครับ บ้านเฮา สแลบไปอีกแล้วครับพี่น้อง มันอาจสิมืดแน่เนาะ แต่ว่าเฮานี่ จัดไป จัดไป จวดอย่างเดียวพี่น้อง จวด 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 ผมสิพยายามลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ อาหารการกินทุกอย่างเนาะ แต่ว่าผมบ่ได้ประกอบอาหารให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ ผมสิเปลี่ยน ผมสิเพิ่มเป็นประกอบอาหารให้เบิ่งนำนะครับนะ ว่ามี FC เพิ่นขอมานะครับ ไปครับ ไป ไปครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ ยาวไป ยาวไปครับ ท่านใดเพิ่นสิ <laughs> เพิ่นขึ้นฮอดบ้านนั่น มักกินเขียดแนวนี้ เพิ่นก็คือสิมักแฮงเนาะครับเนาะ ก็รอเบิ่งกันไปครับ ผมก็สิพยายามนำเสนอนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีสานบ้านเฮาอยู่กินจั่งใดนะครับ ไปแล้วครับ เอากระดงเสือตัวนี้ ฮะ กับใบยาลาบเนาะ โอ้ บ่แม่นใบยาลาบ ไอ้หยังเกาะ สาบเสือเนาะ <laughs> ใบสาบเสือคักเนาะ กระดงเสือคักเลยครับ ไปครับ ไป ยาวไป คันบ่หากินตอนกลางเว็นครับ ก็หากินตอนกลางคืนเนาะ อีสานบ้านเฮาเนาะ ว่ามันหากินได้หลายอย่างครับ นอกจากเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นหาเพิ่นก็ได้ขายพุ้นเด้พี่น้อง เขียดอันนี้โลก็ แถวบ้านเฮาเพิ่นก็ซื้อกันโลละ 200 พี่น้อง นะครับ มันก็ ผู้เพิ่นสอนคือเป็นการค้านะครับ สอนหาขายหาอันนี้เพิ่นก็ โอ้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเพิ่นก็สอนได้เป็น 10 โลพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นก็ยันสอนนะครับ ก็ 200 กว่าบาทพุ้นแหละ โลหนึ่งเนาะ เอาขึ้นแล้วครับ เบิ่งนะครับ ว่าสิได้ส่ำใด มาลุ้นกัน สั่นเพื่อนสั่น สั่นในพานสั่น
ปิ้งอะไร
พอดีมากับเทพเพิ่นนะครับ เซียนเทพ เทพหมูปิ้งอร่อยจุงเบยเพิ่นว่า
กินทางกินทาง อู้มันมาจากข้างนอกดิ นี่ยังขาดเลย
เบิดเมืองมัน
แม่นบ่
เบิ่งตัวบักเอฟเลย เขียดน้อยดูพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พุ่น
ตัวสั่ง
เขียดน้อยดูนะครับเด้อ
โอ้ ใบตองขึ้นหนักกว่า ใบตองอีกหนักใบตองเลย เอาทำเพราะ เป็นยา
มันเป็นขยะครับ
เอาทำเป็นยาอะไรบ่ได้ ให้ลูกแม่ให้ลูกน้ำ
นะครับ เบิ่งกันไปพี่น้อง คลิปนี้อาจสิบ่ยาวนะครับเด้อแต่ลุ้นกันเบิ่งมื้ออื่นเช้านำ
มีน้อยไปได้
นะครับ
ใช้เวลานิดนิด แต่ว่าเป๊ะพอเทปเข้ามาเองเนาะ แล้วเทปที่นั่นก็เป๊ะอีกแล้ว
นะครับ เศร้าเศร้าออกเทปเศร้า
เทปได้ขาดแล้วเมื่อยไว้ มันออกด้วยมันใบตอง ใจเย็น
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเลื่อนรีบแล้ว
โอ้ยเสียดายเสียดายพี่น้องเสียดายเสียดาย
ปิ้งแฮมสดน้ำมึงเด้เนาะ
แม่น
โอ้สูตรได้อีกเนาะ
นะครับ นี่แหละครับ เขียดบอกแอเนาะพี่น้องเนาะ ย่ามฝนตกที่ผมพาไปไต่มันน่ะมันห้องแอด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 เลาะอึ่งนั่นแหละครับเมืองมันนี่แหละครับโตดีละ
เขียดคือจังเขียด
โตเดน้อยนี่แต่ว่าเสียงโคตรดังเลยพี่น้อง
กล่องโซลานี่
เสียงนี่บอกโอ้ย
ใส่
บ่แม่นพระเอกหมอลำ
โอ้เขียดหน่อยดู
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้ยนี่ใส่ถุงเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
รวมรวม
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำๆครับผม คือมื้อเช้าผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมเอาไปขังไว้ให้มันเขียวก่อนครับ เนาะให้มันคายไอ้พวก ดินทรายอีหยังออกนะครับผม ก็เลยว่าสิเฮ็ดกินตอนค่ำครับผม เบิ่งกันเลยครับว่าเดือนวันได้หลายจังไดเนาะ นี่เนาะครับเนาะคือเขียดบอกแอที่ว่าไปไต่กันมาเมื่อคืนไปสอนกันมาแล้วครับ เดี๋ยวต้มนึงนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวต้มนึงครับ เดี๋ยวเรามารอเบิ่งตอนลวกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เลือกออกครับ ว่าเฮาสิ เดี๋ยวน้อยได้หลายจังได รู้นะครับ รอเบิ่งกัน นี่เนาะครับเนาะ ที่เฮาเลือกแล้วโอ้ลวกก่อนนะครับ ลวกแล้วเฮามาเลือกที่หลังนะครับ เลือกเอาพวกใบไม้พวกเศษอันนี้ออกนะครับผมแล้วก็เขียดที่เฮาอันนี้เนาะ นี่เขียดจิกจังซี่ก็กินได้ครับนี่เขียดจิก เนี่ยเขียดจิกเนาะ เขียดจิกที่มันอยู่ตามห้วยตามหนองอะพี่น้อง นะครับ นี่คือผลประกอบการจากเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปงมมืดหากันนะครับ เขียดบักแอครับพี่น้องนี่ล่ะเขียดบักแอครับ นักร้องตัวน้อยๆแต่ว่านักร้องโอ้ยฮ้องดังจังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ผมพาเคยไปไต่ไปจับนะครับ โอเคครับเนาะ เดี๋ยวเราสิ ทำการเลือกเนาะพี่น้องเนาะ